พี่น้องหมดสุผู้สุคน มาเด้อ มากินป่นจิหล่อ กับอ้นน้อย แล้วก็มีคั่วไข่ แล้วก็มีลวกผัก หน่อไม้ต้ม แล้วพี่น้อง หมากแข้ง มา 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 มากินนำกันแซ่บๆ
กินนม
มาพี่น้อง เอฟซีหมดสุคน สบายดี กินข้าวเด้อจ้า ป่นจิหล่อเด้อพี่น้อง หน่อไม้ต้มเด้อ แซ่บเด้อ บ่ทันบ่ายลูก บ่ทันได้เลิก บ่ทันได้ลา อันนี้แม่ป้อน อันนี้ข้าวอีหล่ากินเองเด้อ อันนี้กินลูก จ้ำกิน อย่ากินดีดอกได้
สบายดีพี่น้อง หมดสุผู้สุคน
เถิงบ่ลูก เถิงบ่ อายับเข้า บางไอ้บอลบอก อ่ะ ยื้อเอาเด้อ
กินลงไปไปหากเป็นยังวะ
อยู่เฮือนคือเดียว
เป็นยังวะ เอาเลย อันเด็ก อันเด็กยัดใส่ยัดใส่แล้วหากออกหมด 4 ชั่วโมงกินอีกบ่
4 ชั่วโมงกินขนม
6 โมง 7 8 9 10 โมงเพิ่นจะให้กิน กิน 6 โมงครึ่ง
บ่อยู่
กินข้าว 7 โมง ฮะ
กินเทื่อละคำเด้อ อย่ากินหลาย
ใส่ข้าวลูก ใส่ข้าวแล้วหนู
เหมือนตีคนนะ
พอแล้วลูกกินน้ำแล้ว
เหมือนตีไผตีบุญบะ
พอละ มาพวกเลย
ตีพุ่นบะ
ดีไปแล้วโอโต้แล้วกินข้าว โอโต้กินข้าวไม่กระเจ้าแล้วบ่อยากกินข้าว
อืม อืมเจ็บ อืม
ตีเจ็บก็กินข้าว
หมกตีเจ็บของเขาอาจารย์หมกตีเจ็บ
โอโต้โอโต้กับไข่นะแม่เนาะ กับไพ่บัวไข่กัน ไพ่บัวไข่กับ บ่กินข้าวกินไม่ได้กับโบตี้ เลือกไป
เอามาเลย จักที่จักน้ำไม่ยอมหาพวกน้ำ ก็ไม่หนาไม่นะ บอกให้เป็นอะไรแฮมคืน
พอพอพอบอกกิน พอนะฮะพอ พอเลยนะฮะขยอกหักขยอกหัก
คุณหมอเหรอ
พอพอพอ บอกกินนึงว่ะ
ข้าวค่ะ
ตัวความมันน้อยมัน
ตบมืออีกเก่ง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  เออเก่งก็โตกินข้าวตบมือบ่ล่ะ เก่งเนาะ
ได้บุญหมดตบมือได้บุญ ตบไหม
ได้บุญให้กินบ่ได้กินได้ยาแต่ แค่นั้นหมอช้อยกับพ่อ อ้าปากเอา
มันเบื่อแหละมันนอนหมอหลายกินยาหลาย มันหนึ่งสี่หาสแลก สี่สแลกหาสแลก มันสี่หาสแลงบ่แม่นได้มือเดียวมันตอนเช้าเพลแรง เป็นซิป มันเลยหน่ายอย่างยาแบบนี้
โอ้ยก่อนนั้นนั่นก็ยังบีบปากให้กินเนาะ ตอนมันมาเป็น แซ่บแล้วแม่ผักมันจะออกมันๆกินน้ำเสียว
ผักเป็นนัวบะ
นัวแล้ว ครับ
บะผักเป็นนัว
ลอง ลองผักเป็นนัว
อยู่เฮือน
กินข้าว แล้วแล้วอาบน้ำแล้วเอาหมกเด้อ แล้วแล้ว
มาอาบน้ำก่อน ไปละค่ะ เขาไปละค่ะ
เออกินข้าวแล้วค่ะ
อ่ะคนนี้มา
มาเด้อพี่น้องวัดสุขุสุขคน นั่นนี่แหละกินน้ำเล็กน้อยน้ำลานวนแต่น้ำลูกน้ำลานแบบนี้แหละ
บางเลย
กินอยู่เฮือนแห้งเต็ก เลี้ยงโศก ป้อนข้าวเอื้อยเนี่ยป้อนข้าวน้องเนี่ยป้อนข้าวเอื้อยเนี่ยป้อนข้าวน้องเนี่ยไอ้ของกินน้อยแล้ว เปิดตู้สิโง่กินละเมิดแล้ว
แล้วแต่น้ำจ้ะ
เฮ็ดแต่น้ำ เอาผูเขาบุญยากปัดกินเมื่อแล้วบัดนี้ ปัดก็กินแล้วอิ่มแล้วออกแล้วพุดบัดพุดบัดพุดบัดแล้วอิ่มละ ออกไปออกมันงานแต่เจ้าแล้วหนังมันนี่โลอยู่ในผักเข่าแล้วมันกินน้ำลังหมง กินบัวทานข้าวได้ข้าวป้อนหลาน
มัน
ลูกอันเราสาวทั้งเซ็ตเขาบอกนะ กินน้อยเราไปกินเลยแม่กินแต่น้ำกำหัวมันตอนซีดลูกเขี่ยออกเขี่ยออกหนาไปหนามันจะกระตุก
ไป
ลูกมันชอบแพ้ แต่อยู่บ้านนายม เราตายอะไรเงี้ย
บอมือตกเลยค่ะ
บักสงบักวง เพิ่นลูกละหลายคนนะ ลูกพ่อพ่อเขาหาหกคนวะ ได้ลูกไปได้ลูกทีให้พี่หัวพี่
ใครมัน
เอายัง
คอยเอา
เอาเลยแหละ ไอ้หมกกินกินหล่อก็ได้แพ้กินหล่อ เป็นประเภทแมลงนะ กินบ่ได้เลย
กินแล้วแป้งคือเหมือนมานขึ้นเต็มโตพี่น้อง
แต่น้อยเป็นอย่างแต่น้อยๆทำไม ก็หล่อมันบูจักหน้าคนเอื้อที่จับออโต้ไปจับทำออโต้เราไปอยู่ลำคัง พุทธเจียวมันมีแต่เราไม่ขายเนาะมันเป็นมัน เท่ากับป้อนแล้ว ป้อนบุตรหนึ่งว่าแดงขึ้นเป็นหมื่นตัวเอาอีนี่มันเป็นหยังเต็มกระโตมัน คือบ่ได้เอาหยังให้มันกินนะ
ลองกินเบิ้งละใหญ่เนี่ย
มันเคยพ่อ
มากิน
เออมันพิษกินหล่อแพ้กินหล่อ กรรมพันธุ์เด้ออ้น
แล้วพอกินเลยมันคันคอ
พอมันกินบ่ได้แล้วพอมันก็กินแมลงบ่ได้แล้วตุ่มแล้ว กินตะกะแตนก็ยัง คืนคือแล้วแบบนั้นจ้ะ ไม่ได้แนวพอ เป็นกรรมพันธุ์
พอเราโตยามันห้า 10 โมงเดี๋ยวยายกิน
ตกไป
เอามาค่ะ
กินนั่นแบบ
เอาพี่น้องเอ้ยลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้กับพ่อกับคลิปหน้าพี่น้องสบายด
เออพี่น้องีบาย
พี่น้อง